กูว่าแล้วแดดออกแน่เลยกูว่า
อ๋อออก
ไม่พอเชื่อกูได้เลย
เมฆมันบาง
โอ้ยเชี่ย หักไปแล้วมั้ง
เออครับอ่ะ
เรือทับดิ อืม หักไปนี่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
แล้วคันสำรองอยู่ อยู่
ไม่มีตัว มีก็เอาบ่ได้ แล้วมันก็หนีไป เอาไม้มากั้น มึงไม่ถ่ายก
เออูลืมกดถ่ายเฮีย
เว้ยเข้าตอด้วย
อยู่ไหม
สัตว์วิ่งเข้าเลยเฮีย
อยู่ไหม
มันนิ่ง
เฮ้ยกดถ่ายไม่ทัน
เอออยู่ อยู่แต่มันจะออกหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย หวยแล้ว <laughs> หวยแล้ว
อยู่ไหม
ไซสวยด้วยเนี่ย
ปล่อยไปก่อน
ไซสวยเลยเนี่ยหนักๆเลยเหี้ยเสือกวิ่งกดลงเอาแล้วเอาแล้ว
อืม
ว่าแล้วว่าแล้วต้องมีไซส์ใหญ่นิ่งๆหวยแล้ว ไปคล้องยังไงวะเนี่ย
อยู่ไหม
กี้มันยังอยู่ สัตว์เลย
อยู่ไหมเนี่ย
นิ่งแล้วเนี่ยตะกี้มันยังอยู่เลยอยู่เลยไหมน่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่หลุด ยังอยู่มันยังดิ้นอยู่เลย ออกเลยพวกเอ้ย ตะกั่วเด้งดึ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 งอยู่โอ้ โห
อยู่ไหมเนี่ย
เรียกมันอยู่ตอนนี้ไม่รู้มันนิ่งแล้วเนี่ย
อีกแล้วครับ แกล้วนๆ กัดมันกัดมัน ลุมมันลุมมัน อืม อยู่น้ำลึกเกินเนี่ย
บอลพิทักษ์
อะไร อุเหรอ
โอ้
เอาหรือปล่อยเนี่ย
อ่ะไอ้เหี้ยตอดเลยนะมึงเนาะ ไอ้เวน เมื่อกี้ยังเวทอยู่สองที
มันต้องงี้หวานตกปลา
โอ้ยไอ้นี่เหรอไอ้ไส้เนี่ยนะ เว้ยไม่สมราคาเบ็ดกูหรอก
อย่าให้หลายรอบกินก็กินเลย ตาลูกตาเป็นไงตาโบ ครับนี่ครับปรากฏ ให้สวยสวยจริงๆ เป็นหน้าคนอื่นบอกว่าปล่อย
อืม
แต่ผมไม่ปล่อย ผมมาครั้งเดียวผมจะไม่มาอีกแล้ว
อืม
ตัวมีค่า มีตัวบอกแล้วมีตัว ตัวมี
ออกออกนี่ปรากฏด้วย
ว้าวมันมีอยู่นี่มา
ปรากฏด้วย รอ
อืมแล้วไซส์สวยด้วยนะ อยู่ไหนมาฮะ ไม่อยู่ไหนมาเนี่ย อืม แล้วกูถ่ายไหมเนี่ยกูไม่ได้ถ่ายด้วยเมื่อกี้นะกูจะกดถ่าย
ฟังเลยเนี่ยมันจะถ่ายยังไง
กล้องแดงนะ
เฮ้ย
ไม่แดงเหรอ
แดงเอ้ยแดง
กูมากดถ่ายตรงนี้อือหือมาแล้วเนี่ย ครึ่งวันที่ตามหา เคยบอกไม่มีตัววะ ตีปากแล้วนี่ เดี๋ยว มาอีกแล้วหวานไทยสวย
มันก็มันก็เยอะแต่กูกลัวไม่ปากมันมีฉีกเนาะ
เจอมันอีกแล้ว เจอแล้วเจออีกแล้ว
เออ กลัวปากมันจะไม่ฉีกไง
ใจสวย ทะลุเลยมึงดู
เอ้ย นายเหยื่อกูไปแดกหมดเลยเว้ยไกลๆนี่มาต่อดึงดักดึงดักดึงดัก
จัดอาวุธครับ เคยโดนมันแล้วอ่ะแม่งคันอ่ะจริงไม่ได้ปวดอ่ะ
เก็บมันเข้าไป มาไกลแล้วก็ต้องเอาแม่ง
โอ้ โหไปไกลไปไกลเมือกเมือกไปไกล หืม ไม่โดนเบ็ดด้วย อืมอืม มีไซส์อยู่ว่ะ ว้า มีไซส์อยู่ว่ะ มีไซส์
ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยเอ้ย
เอ่อนี่ call center คุณมีอะไรป่ะครับ ตกปลา อ้าววันนี้วันอาทิตย์กูก็หยุดตัวมันตกปลา เออ
กล้องมันรันอยู่ไหมเนี่ย มาแล้วครับไซส์สวย
ฮะ กูอยู่บ้านสร้างนี่ อยู่ไกลบ่อน
เออมาตั้งแต่เมื่อคืน
อ้าว กูมาแต่เมื่อคืนนี่ อ้าว เนี่ย กูอยู่บ้านสร้างนี่ เออ ได้ปลาสามตัว ตัวปลากด อ้าวตกตอนเช้ามันจะตกยามไหนอ่ะ ไม่มีเวลาก็ตกตอนเช้าตัวมามาเช้านี่ บอ ไอบอลเพิ่งงัดไซส์สวยมาตัวหนึ่งนี่ ถามว่ากินดีไหมก็ยังมองดูก็พอพอได้อยู่หรอก มันยังพอมีตัวกิน ปลาน้อยไม่ควรเท่าไหร่หรอก แต่คันกูก็หักไปแล้วคันหนึ่ง เอาขึ้นไม่ได้ดิหักเลย เอามันแดกเนาะมันแดกแล้ววัดแล้ววิ่งเข้าตอกูงัดแม่งก็ตอหักเลยคันหักกูด้วยเนี่ย ปลาก็ไม่ได้
เอาดิเอาเอา
อุ้ย
เอา
อุ้ย อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอามันเอามัน
เอ้ย ใส่นี้แหละครับ มาแล้วครับ ใส่สวยๆ
ตัวดึงเมื่อกี้นี่แหละ
แม่นบ่ เออ
น้ำมึงโล่งเลยจ้ะ
น้ำโล่งๆนี่แหละ
ตกเข้าไปหรอก หนูแล้ว
สวยครับ
หนูแล้วอย่าเหม่อแล้วอย่าเหม่อ
ไอสัตว์เหม่อไปตัว
อืม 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 นะ ไอ้ทิศ
บาอ
มาเจอตัวมันแลู้ว เจอตัวมันแล้ว มาถึงแล้วไอ้แก เฮ้ย เฮ้ยทำไมปลามสีสวยแล้ววะนี่วะ อ้วนนี่นะ
ว่า ตัวใส ตัวขาว
ไม่จะเอาผ้าจับมึงเลยเนี่ย ว่าแล้วกินแปลกๆอ่า อืมแล้วหาว่ามาไม่ถึงก็แดกกลืนด้วยนะ ไอ้สารเลว
กลืนดิ นี่แหละตัวมันแท้ๆแดกกลืน
โอ้ย กูเปิดกล้องไหมเนี่ย
เปิด
โอ้โหดูเงี้ยแม่งนี่โดนไปเลยมึงเอ้ยหวาน
เออเงียงแม่งข้างเงียงแม่งคมที่หาย มันไปเรื่อยแต่ ลงเรือไปแล้ว
โดนไปนี่อือ
แม่งตัดทุกเงียงเลยอ่ะ
ป้องกันก่อน โอ้โห เมื่อ เอ้ย ตามหา ก็ได้เจอ
แกไปโตอยู่ กลางวันมันได้เรื่อง เออ